พ่ออีกแล้วครับผม ไม่บีบเลยพ่อ พริกโอ้โห มันแป้งวะนี่
อันนี้มันยังแข็งคักอยู่เด้นี่
แข็งอยู่
อืม
แปลกขนาดเนาะครับเนาะมึงเนี่ยพุ่นนะ สิก็เอิ้นว่าเห็ดเนาะ
ตะโล
ป๊าดครับเคยเห็นบ่ครับเห็ดอีหยังอันนี้ ป๊าด เห็ดบ่พ่อนี่
<laughs> เฮ็ดเหรอนี่ฮะ
กินได้บ่นี่
ได้เหรอเนาะเฮ็ดตะโล
โอ้โดนแล้วโดนแล้วไปแล้วตัวผู้อีกแล้ว
เฮ็ดตัวผู้
นี่ตัวเดียวติ
นี่ก็บ่เลิกได้ล่ะมันหากิ
<laughs> จิโร่น้อย
ลูกมัน
สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมครับเนม' นอนนาครับผมจากที่บ่ได้พ้อกันโดนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องไป ขุดจิรอครับขุดจิรอแล้วไปขัวจิรอกินอยู่เทิงภูพุ่นล่ะครับไปเบิ่งธรรมชาตินำกันครับผมแล้วก็ เห็นอีหยังก็สิเอามาใส่นำกันเบิดครับ ไปครับพี่น้องจังได๋ก็ ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อไปครับไปเบิ่งนำกันครับเทิงภูพุ่นละ นี่แต่เก่าเป็นไฮ่นาเด้อครับนี่พี่น้อง
นี่เด็กเสียงกบมันโดดลง
กบบ่
เออ
กบฮ้องครับพี่น้อง
มันโดดมันโดดลงน้ำมูนี่
นี่บ่
กบละลายแถวนี้ดิ
หุ่นโดดอีหลี ฟาด
ก็อีหลีเลยเนาะ
อู้ถูดครับ
นี่ถ้าเขาไล่ลงนี่แต่เก่าไอ้น้ำมาเอาไล่ลงมันหาน้องไงน้อง ห้อยมันขุนๆแม่นเบิดล่ะ กบได้ครับ
โอ้เสียงกบโดดอีหลีจุ่มจำจุ่มจำอยู่ไหม แต่เก่าเป็นไฮ่นาบ่พอนี่
เออให้นะเขาเจ้าไล่หนีไล่ลงไป มันอยู่กลางคูเนาะ เขาเจ้าก็มาจับจ้องเห็นนาให้เห็นนา
ฮะ ฮะ มอดไล่กบบ่มอด น้ำใสฉันเนาะพอเนาะ
โอ้ยน้ำมันก็พอเนาะ น้ำน้ำก็พอได้น้ำ
มันก็ออกแล้วฝนตกปะนะ
เอานมมาสิห่อน้ำ
เดินน้ำบ่มอด
สวย
จิรอครับบัดนี้ จิรอเด้อครับนี่ หรือภาษาภาคกลางเขาเอิ้นหยังจิ้งหรีดบ่
ห้วยจิ้งหรีดเนี่ยได้กี่รอกับกี่รอ
บ่ภาษาโอ้เอ้าคือเห็นไวแท้
นี่ดิ ห้วยมันตื่นเนาะยามนี่มันขึ้นตื่นเห็นแล้วบ่
พี่น้องเห็นบ่เนาะโอ้เห็นบ่ครับนั่น เห็นแหละโอ้ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้อันนี้
อ่ะใส่เลย เอาเบิดซุอย่างครับมื้อนี้ มาเล่นผู้กัน ปลาใหญ่แฮะเนาะพ่อเนาะปลานี่เนาะ
โอ้ยดงข้างเนาะ
ถ้าจังหนึ่งนี่คนบ่กล้าเข้ามาเลยเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้คนไปเบิดทุกกองครับ ปลาใหญ่กับปลาต้นไม้นี่งามขึ้นอย่าง อุดมสมบูรณ์ขึ้นอย่าง
กูจิรอครับนี่
มันตกใหม่แล้วเป็นอย่างนี้ ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
<laughs>
เลิกแท้ข้อนั้นมายามนี่เป็นว่าตื้นเป็นบางมองบ่
เอา มาอ่อนไหมเนาะเห็นดิตัวผู้อีกครับ
นี่
อืม
ตัวผู้ครับนี่ หลุมมีหยังครับพี่น้องอันนี้ มึงเนี่ยครับเป็นหลุม หลุมเลยเด้ครับเทิงโพนพร้อมนะ
ต้องผ่านเพิ่นแต่เก่าต้องผ่านเพิ่นไงล่ะ ไม่หวาน
ป๊าดมึงเนี่ยครับหลุม
ก็เลิกแต่คุยนี่ก็
บ่เลิกดอก
ก็เลิกบ่นี่
โอ้
<laughs> คอขาด นี่
เรียบร้อยครับบ่เป็นหยังครับ
ขุดไว้ผลเนาะ รุ่นมันกันนะ บ่มีสองตัวจะเถื่อบ่
ฮะ
<laughs> เหยื่อเดือนอันนี้
บ่
รุ่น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 
เห็นบ่ครับพี่น้อง
เป็นตามีสองแท้ตัวนี้
โอ้
เลิกแท้
บ่เลิกแล้วมันยาว
<laughs>
โอ้เด่นเด่นพอเห็นขาเลย พอเอาไม้ออกเลย
นี่บ่
แม่น โอ้โดนแล้วโดนแล้วไปแล้วตัวผู้อีกแล้ว
เจ็ดตัวผู้
มีตัวเดียวติ
<laughs> ตัวเดียว แม่นอยู่บ่อันนี้
แม่น นี่จกหัวเลย เสียว
บ่บ่เสียวค่ะมันเป็นขุยอยู่ มันบ่ทันห่าง
โอ้สับอีกแล้ว
บ่ทันสาบก้นมัน
คนมันบ่
<laughs> อันนี้
ไปแล้วไปแล้วโอ้หน่อยๆนี่
น้อยเนาะ
แม่น
ต้องบ่ใหญ่ปะ
ป๊าดครับเคยเห็นบ่ครับเห็ดอีหยังอันนี้ ป๊าด เห็ดบ่พ่อนี่
<laughs> เฮ็ดล่ะนี่แหละ
กินได้บ่นี่
ได้แล้วเนาะเห็ดตะโลนี่แหละเพิ่นว่าเห็ดตะโล
เห็ดตาโล่
นี่ดิ
ป๊า
มันอยากเป็นดอกแล้วอันนี้มันอยากอันนั้นแล้วนี่
ด เอาปาดพร้อมติ
บ่ปาดก็ได้เห็นดิ มันอยากอันนั้นแล้วมันอยากเป็นขาแล้ว
โอ้
นี่ดิอันหนึ่ง
นี่เนาะอันนี้เป็นค้าแล้ว
อันนี้เป็นขาแล้วนี่มันทำบ่
โอ้กินได้เด้ครับนี่
บ่ทันถึงที่สุดนี่
ผมบ่เคยกินนะครับโอ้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 เท่เท่
นั่นมึง
โอ้แบบนี้ก็มีครับบัดนี้ ปล่อยสเปิร์มบ่
อ่าเอาออกอันนี้ เดี๋ยวเพิ่นให้เอาออกไว้อันนี้
โอ้
นี่ดิ
เอาแต่ขามันซ้ำนี่
บ่ขาใหญ่ก็มีอันนี้ดอกมันน้อย
อืม
มีอีกบ่ นี่เด็ดอกหนึ่ง
ว่ามันเห็นอยู่นี่
เห็นอยู่บ่
อู้นี่ดิครับ เห็ดเด้ครับนี่
นี่ดิ
โอ้เคยเห็นบ่ครับ
เห็ดตะโลอันนี้นี่ดอกนี่มันยังนมนี่ นี่ดิ
นุ่มนี่เข้าไปล้างเอาเนาะ
เออ
เอาใส่กระยางไว้เลยพอมันสิมุน
นี่ดิ มันมาสิมุนเนาะ
นี่ครับ กระยาง เดี๋ยวหาน้ำกันครับ อาจจะบ่หลายครับปีนี้มาหลายแล้ว
มันหลายแล้วเนาะว่าหันมันหลายอยู่นะ
อันยังมันอัน
อันนี้รักมันบ่เอาละ
บ่เอาแล้วมัน
มันมุนละ
มุนละ
มันเผาแล้วอันนั้นมันสิปล่อยสเปรย์แล้วสเปิร์มแล้ว
สเปิร์มสเปิร์ม นี่ครับดอกหนึ่งครับ อาเห็ดอีหยังจับเนี่ยพ่อ
เห็ดตะโลเห็นเนาะ
โอ้เท่อีหลี
นี่ดิ
มันคือเป็นเมือกจังซั่น
เอากระจังซี่แหละเนาะ
ผมบ่เคยกินเลยครับพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นว่าเห็ดหยังน้อนี่
นี่ดิ หายากอยู่เด้มันออกเป็นหม่องที่เด้
เห็ดประหลาด <laughs> อุ้ยนี่ดินี่ดิ
นี่ดอกหนึ่ง
อู้ดอกนี่แฮงใหญ่แต่ว่าน่าจะเป็นขาแหละ
ยัง นี่มันเป็นขากับบ่เป็นจังซี่แหละเนาะ นี่ดิ
อืม
นี่อันนั้นเป็นขานี่
โอ้นี่ถ้าเป็นขา
นี่ดิ นี่ดิ เมืองอันนี้สิเอาให้เมือง คักๆนี่ กินได้เด้นี่ พี่น้องเอ้ย
กินได้เนาะครับเนาะ
นี่
เอาเอาเอา
นี่ กินได้นี่ คุณนายว่าแซ่บ
คุณนายว่าซั่น <laughs> แม่ได้ครับคุณนาย ได้เบิ่งกัน นี่ครับเป็นจังซี่เลยครับ
เห็นเก็บมาให้ในเด้อคุณบ่า
เห็ดครับนี่ แปลกขนาดเนาะครับเนาะมึงเนี่ยพุ่นนะ สิก็เอิ้นว่าเห็ดเนาะ
ตะโล
นี่ครับ ในกระยางก็รวมๆทั้งเบิด โอ้ ดิงดิงดุงดิงอยู่ อันนี้ก็เห็ดได้ครับนี่ หาพร้อมกันเลยครับหายาวๆเลย
อืม
โอ้เอาอันนี้คืองามเดี๋ยวพอมาเบิ่งเนี่ย
เฮ้ยมันไข่นุ่มอันนี้
นี่
นี่รักมันอันนี้
นี่รักมันพร้อมครับบัดนี้
รักไงจ้อยได้ละ
อู้
นี่ดิ
อันนี้รักมันเอาขึ้นมาเบิ่งเนี่ย
ละ อืม
โอ้ยังสีเนาะตรงนี้ครับ
นี่
เห็ดเนาะอันนี้เนาะ
เปอร์
โอ้
ล่างก็ง่ายอันนี้
ล้างง่ายเนาะออกโลด
อ๋อเอาทีมลงน้ำกับปาดตีนมันก็ออกไว้ให้ได้ละรักมัน มันอันนั้นแหละเนาะ เป็นรักบุญแหละ
นี่ครับล้างก่อน
อืม
ปาดออกเลยปาดหัวพร้อม
อันนี้รักหนึ่ง เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นดิ นี่เด็กพี่น้อง
เดี๋ยวผมพาเบิ่งเบิ่งไกลๆเลยครับลักมันเป็นยังไง เดี๋ยวเบิ่งไกลๆน้ำกันครับ นี่ครับ อันนี้คือมันใหญ่แล้วอู้นั่นดิพ่อหน่วยหนุ่มมัน
เห็นอยู่ นี่ดิ มันออกเป็นหม่องเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้มันบ่ออกทั่วไปเด้ นี่ดิ นี่รักหนึ่ง
ปาดออกจังซี่เลยเนาะ
ปาดออกจังซี่อันรักมัน
เปื่อยมือเถอะเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเปื่อยก็สิเป็นหยังเนาะ นี่
โอ้มุนมุน มุน
มุมุนซับซ้ำนี่
บ่ถือว่ามุนบ่
บ่อยบาดเพิ่นล่างแล้วงามคือหยัง นุ่ม
เห็นบ่ครับ ทดสอบสายตานะครับ
โหดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ดิ นี่ดิไข่หนึ่งเห็นอยู่บ่
อือเอาเอา อู้นี่ดินี่ดิ
มีอีกบ่
โอ้นี่ดิครับ สองครับ
นี่ดิ
เห็ดเนาะอันนี้เนาะอู
นี่ดิ
้
นี่ดิล่ะไข่หนึ่ง
นี่
นี่ดิ
ลามมาเลยบ่ อู้นี่ดิครับ
นี่เห็นอยู่บ่พี่น้อง
เดี๋ยวเอาออกให้เนี่ยเปิดให้เนี่ย
ไข่ใหญ่เด้ง
งามเถอะเอาเก็บเลยพ่อ
มีอีก แต่รักมันเนาะ
เห็ด <laughs> เคยเห็นมั้ครับ บางคนเอิ้นจักเอิ้นว่าจั่งใด
โอ้ยก็เฮ็ดตะโลนล่ะ
บ่ฮะแบบว่าเนี่ยเห็นเขาเจ้าตั้งซื่อๆบ่ ตั้งอันกวนๆไหม เนี่ยเห็นเขาเอาลงป้าด
นี่ดิ รักมันล่ะ
บางคนก็ว่าเห็ดไข่หำนั่นขอโทษครับไข่พระอินทร์แม่นว่าเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ไว้ครับ เอาไหมครับเอาไหม เขาว่าเห็ดเห็ดไข่พระอินทร์ครับ อันนี้
เบิดแล้วบ่นี่ดิ
อืม
จังสี่ก็เอาได้นี่เพิ่นว่าเพิ่นบอกให้เอา
เอาได้บ่จังซี่
ได้แซ่บอันนี้เพิ่นแฮงว่าแซ่บครับคุณนายเพิ่น
คุณนายแม่ครับ เดี๋ยวเบิ่งใจกันนะพ่อ นี่แหละครับเห็ดตะโลครับ พ่ออีกแล้วครับ โอ้แต่อันนี้นั่น ผมก็บ่คักใจปานใดนะครับอันนี้มันอยากเฒ่าแน่แหละ
บ่เฒ่าแล้วให้หาเว้า จังซี่ล่ะอันเพิ่นบอกให้เอานั่นน่ะ บ่ถือว่าเฒ่าเด้อครับนี่
บ่มันคือดำเลยครับนะ
นี่ นี่จังเป็นไข่มันอันนี้
อันนี้ไข่มันครับผมมักจังซี่แหล้วนี่
เว้าง่ายๆมันก็คือเห็ดบานแล้วอันนี้
โอ้เฮ็ดบานแล้วเป็นจังซี่
เออมันบานแล้ว อืม นี่ดิ มันบานแล้วอันนี้ ถ้าแม่นแม่นเห็ดแนวอื่นกะ
บีบอกให้นะ พี่พี่พูดนะครับพูดนะครับ <laughs> สเปิร์มมัน
นี่ปุ่มนั่นสามอัน
สามครับอันนี้สาม
อันนี้เท่าแท้นี่ครับขามันเปื่อยแล้ว นี่พี่น้องมันเปื่อยเลยถ้ามันเท่า
เปื่อยเลยเอาขึ้นมาบ่ได้เลย
บ่ อันนี้เพิ่นว่ายังกินได้นี่เพิ่นว่าแห้งแซ่บเพิ่นว่า
ผมบ่เคยกินครับผมน่าจะ ลองครับ เดี๋ยวผมต้องลองครับอันนี้
เมื่อก่อยกินดี
เดี๋ยวผมก้อยสู่พี่น้องกินครับ มันกินสดได้บ่พ่อ
ได้เลยเนาะเพิ่นก็กินสดแหละ
บ่
เออ
อิหยังเห็นอีกแล้วบ่
นี่ดิ นี่ดิ มันบ่หลายแล้วมันหลาแล้ว
พ่ออีกแล้วครับผม อันนี้ก็อยากเท้าเนี่ย หาลังอัน
บ่เฒ่าครับบ่เฒ่าอย่าว่ามันเฒ่า
บ่ โอ้ผมกับบ่หูจักแล้วพวกนี้มันเปื่อยออกจังซี่ผมก็เบิ่งบ่ออกเลยเนาะครับพี่น้องพี่น้องคือคือผมบ่ เพิ่นว่าบ่เฒ่ากับเสื้อเพิ่นแหละ
เพิ่นว่าเอามาเลยหลักมันบ่เฒ่าเพิ่นว่า
นี่ นี่
ถ้ามันเฒ่ามันสิเปื่อยออกเลยเนาะ
แม่นอยู่ครับบางอย่างนี่ผมจับมันก็แข็งอยู่ เฮาเบิ่งจังซี่มันเป็นยุ่ยๆ เรียบร้อยครับ เห็นบ่ครับ
รักไงแต่เจนเลยมึงเนี่ยอ๋อแต่มันสิดอกไงมึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องแต่แสบเด้เนี่ยมึงเนี่ย
โอ้แต่เสียบบ่แล้วบ่เคยลองต้องลอง หอมหอดแก้มมันนี่จ้ะ มันหอมแต่แก้มกันเนาะพ่อเนาะ
ลูกสาวหลา
ไปครับไปเบิ่งน้ำกันต่อครับผม ปล่อยเลยครับผม ไม่บีบเลยพอ บีบโอ้ มันแป้งวะนี่
อันนี้มันยังแข็งคักอยู่เด้นี่
แข็งอยู่
อืม
นี่จับเบิ่งอยู่ ป๊าดครับตรงนี้ อันนี้บ่เฒ่าคือบ่เฒ่าคือว่าเพิ่นว่าแหละครับอันนี้
นี่ดิ
บ่เฒ่าครับแข็งอยู่
นี่ล่ะมันลามหมดเลย
โอ้
เห็นบ่
นี่ครับ
เห็นบ่พี่น้อง
ป๊าด เกิดแบบนี้เลย อันใดเป็นไข่นะเนาะเป็นตะเบิงเนาะ
เออฮันนี่ปุ่มมันเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
บ่เคยเห็นก็คือบ่เคยเห็นนะมันเป็นเมือกครับแท้
เมื่อกระยามันพี่เดหลามึงเนี่ย เขาต้องเอาอันนี้มันไว้เขาเก็บนั่น
มันจะเปิดมันนี่
สเปิร์มมันนี่นี่ไว้ให้มันออกอีก
อืม มีควันแบบนี้เนาะยังกินอยู่คนเฮาเนาะกินเบิด นี่แหละครับเขาเอิ้นว่ามนุษย์ กินในเบิดซุอย่าง
นี่บ่โอ้หันนี่ล่ะ
นี่ครับใบไม้บางจังน้อยครับผม แต่ก็เห็นอยู่
นี่
เต็มมือพอเลยเนาะ บางคนเขาบ่กล้ากินแล้วเนาะเห็นจังซี่เนาะเอเลียอยู่นี่ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมสิลองเอง ถ้าจังซี่ผมก็บ่เก็บไปขายดอกครับจังซี่
บ่เป็นไข่เนาะ
แม่นบ่เป็นไข่ อันนี้อยากลองเองซื่อครับ
ไป มีบ่เธอวะ
นี่ครับนี่ นี่มันออกแผ่วเลย
สักแหละ
บ่นะ
ลุ่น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 
เป็นตะลึกเลยพ่อ
โอ้ขี้ดินทราย เลือกอีหลีละ
น้ำขุดบางอย่างนี่จนไม่อยากแล้ว
โอ้ถึงเลยครับ นี่ เห็นแล้วบ่
เอาขึ้นมาเลย
นี่ก็บ่เลิกได้ล่ะมันหากิ
<laughs> จิโร่หน่อย ลูกมัน นี่แหละครับมองเอาอึ่งครับพี่น้อง นี่ครับอึ่ง หลายเทเด้เนาะพอเนาะ
หลายคนก็หลาย
น้องใหม่ครับอันนี้
หน่อไม้หน่อไม้ละ อืม
สับๆใส่กระยังไว้เลยเนาะ
หลาเลย
เอาเบิร์ดครับมือนี้
ไป
ไปครับไปต่อครับ
หากินเขาหิวเขา
ฮอดแล้วบ่พ่อบัดนี้
พ่อแล้วมองกินเขาหิว
ฮอดมองกินเขาเลยครับพี่น้อง นี่ครับพ่อผม เสียงอันนี้มันเป็นเสียงน้ำโตนเนี่ยครับ
ให้มันล่น
ไฟน้ำล้น หาครับบัดนี้ เย็นแล้วพ่อ
โอ้ยเฮ็ดหยัง บ่ที่รอนี่ หิวข้าวเลยเด้นี่
จิรอครับ
หลายอย่างหลายแนวหลาย
เอาหลายอย่างเลยเนาะ
<laughs> หิวข้าวแล้ว
นี่แหละครับคุณจิรอ ไม่กินอยู่ห่วย
แต่เท่านั้นล่ะ
โอ้ได้หลายอยู่
หลายอยู่อ่ะ
อืมถือว่าหลายอยู่เด้นี่พ่อ
ท่านพูดเลย
แม่นแม่นแม่นพูดหลายเลย นี่แหละครับพักกันมื้อนี้ พักกินข้าวกินข้าวแล้วก็มื้อครับบัดนี้ บรรยากาศก็ดีอยู่เด้ล่ะครับ น้ำนี่เล่นได้เด้อครับนี่ แต่ว่าผมบ่เล่นดอก
เล่นจะได้กับพวกเธอตัวเล่นอยู่ทางใต้นี่
แม่นมีแต่เนมเลยไปเล่นอยู่ห้อยอยู่เถียงครับ
สไลด์ลงไปหมองพวกเธอนี่
ดังไฟครับ
มันมียางรถน้อยอยู่หั่น
อยู่ไส
น้ำหมูหันละ
ตรงนี้ มันก็สิติดอยู่ดอก
ลอยจังไหนหมูหันติดอยู่
เมนูมื้อนี้ครับผม จิรอครับขุดมา
มันสิได้กินอยู่บ่ล่ะ
ได้กิน นั่นแหละ เป็นตาแซ่บแท้บ่
มันก็แซ่บเนาะขัวจี้รอครับเว้ย
มีน้ำตาลคือสิแซ่บครับ
มีน้ำตาล
<laughs>
บ่ได้ใส่นะ
นี่นะบ่เหลือความเค็ม ใส่แต่เกลือกับผงชูรส
เอาออกที่ถ้าว่ามันเค็ม
เรียบร้อยครับดำแน่ครับจักหน่อย
เอ้าบ่ดำล่ะ จะแซ่บ
นี่ครับจิรอครับอันนี้
นี่ล่ะเขาว่าคนขี้คร้านขุด <laughs>
<laughs> คนนี้การคุณมันได้กินหน่อยบ่
เออ กิยาเลยหิวข้าวแล้ว
หาครับบัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อเดี๋ยวเอาข้าวออกมาก่อน มาเด้อครับบัดนี้พี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม ฮอดเวลากินข้าวแล้วครับบ่ายโมงตรงเป๊ะครับ เห็นยังให้เจ้าที่บ่
ให้เพิ่น
ให้เจ้าที่ก่อนครับ มาอยู่ป่าครับให้ต้องให้เพิ่นคำแรกครับ
ให้เพิ่น
เป็น เขาเอิ้นว่าหยังฮึ
เนี่ย
โอ้ บ่เกี่ยวเด้อครับบางอย่างนี่บ่เห็นหยังเด้บ่เห็น เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวนี้ ติดมือ
ทิ้งแล้วทิ้ง ทิ้ง เฮ็ดไฟ สุดยอดเลย เดี๋ยวพี่ดอไหม
อืม มือนี่ที่ปัญหามัน
งาม แบบนี้ก็สวยดี
น้องที่หนึ่งสองเลย หนึ่งสอง
สุดยอด
สุดยอดครับ
สุดยอด
จังไดกะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับเด้อ ไปครับไปพ้อกันบาดลงไปพุ่นละ ใครหิวกะเขามากินนำกันครับผม
นี่นี่ว่าหิวข้าวก็คือ
เดินทางกลับครับบัดนี้ เป็นจังไดครับผมคลิปนี้ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าผู้ใดมักใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ